สวัสดีค่ะโมชินะคะ วันนี้นะคะโมชิจะมาแนะนำในส่วนของตัว AI หรือว่าผู้ช่วยส่วนตัววิธีการใช้งานง่าย ๆนะคะ เคยไหมคะที่แบบในกรณีเราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเราไม่รู้เลยว่าจะอยากจะไปมี plan ยังไงบ้าง ควรจะแบบว่าตั้ง 1 2 3 4 ยังไง เดินทางยังไงเก็บเงินเท่าไหร่หรือใดๆกินข้าวอาหารร้านไหนเนี่ยค่ะ สมมุติเราดู YouTube อยู่อะค่ะ ตัวนี้ ผู้ช่วยส่วนตัวในการใช้งานแบบง่ายๆ trick ง่ายๆ ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เราเข้ามาในส่วนของตัว YouTube นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ YouTube เนาะ เราก็กดที่ YouTube แต่เราแบบว่าไม่มีเวลาในการสรุปเลยว่าคลิปตัวเนี้ยเขาไปไหนบ้าง เขาทำอะไรบ้าง เขากินข้าว เขาใช้จ่ายเท่าไหร่ ตัวนี้ค่ะ เรียกผู้ช่วยส่วนตัว AI ขึ้นมาได้เลยค่ะ เพียงแค่สไลด์ปัดขึ้นนะคะ แล้วก็จิ้มคำว่าคำถามเกี่ยวกับวิดีโอนี้ แล้วเราใช้คำสั่งเสียงได้เลยค่ะ ช่วยสรุปบทความจากวิดีโอนี้หน่อย ทาง AI นะคะก็จะประมวลผลค่ะ นางก็จะบอกเลยค่ะว่าการเดินทางของคลิปวิดีโอนี้นะคะ3คืน4คืน 3 วันไปที่ไหนบ้างทำอะไรบ้าง ต่างๆใดๆค่ะ มันก็จะสรุปได้เลยและจะบอกว่าตัวเนี้ยมันประหยัดเวลาแล้วมันช่วยการทำงานของเราได้